สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส่องดาราเดลี่มีโมเมนต์หวานๆฟินๆของคู่หลิงออมมาฝากนะคะ งานโฆษณาที่เพิ่งเผยภาพและวิดีโอ มาให้ได้ชมกันเมื่อวันที่ 22 กันยาที่ผ่านมานี้ค่ะ ใครได้ชมแล้วบ้างคะเป็นอย่างไรกันบ้าง ฟินเลยนะโมเมนต์หวานๆของคุณจันทรกับคุณกัน ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่กับแบรนด์ดังระดับประเทศอย่าง Grabtat ใช่ค่ะโปรเจกต์สุดพิเศษที่หลายคนรอคอย Grabtat X หลิงออมเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนคุณจันทรกับคุณกันสวยมากค่ะ บรรยากาศในงานบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ เต็มไปด้วยแฟนคลับ ที่เป็นผู้โชคดีอยู่ในงานกว่า 40 ท่าน โอ้ยบอกเลยว่าฟินมากได้ใกล้ชิดหลิงออม อิจฉาเบาๆ หลิงออมก็มาในชุดสีเขียวเหนียวซับกับรอยยิ้มที่สดใส แต่งานนี้พี่หลิงยังมีอาการป่วยอยู่บ้าง ยังมีอาการอายเล็กน้อย แต่น้องออมก็ห่วงพี่หลิงตลอดคอยมองคอยดูตลอดเวลาเลย ในงานนี้มีกิจกรรมมากมายทั้งเล่นเกมแบบโมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็มีทำสมุนไพรด้วยบอกได้เลยว่า ผู้โชคดี 40 ท่าน คงจะฟินมากๆแน่ๆเลยค่ะ
โชคดี40ท่านนะคะที่อยู่ที่นี่ วันนี้รับบทเป็นคุณจันทองค่ะ ส่วนทางนี้ คุณกันเหรอคะ ส่วนทางคุณกันเหรอคะ ใช่ค่ะ ผมหลวงกันธิกาจุฑาเทพค่ะ
ลูกชิ้น
ถูกครับ มีคำว่าผัดครับ ผัดไทยถูกครับ ถูกครับ อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ
คนตอบถูกเก่งมากอะ เออ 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 ไอติมเหรอ
ส้มตำถูกครับเอ้าตายแล้ว
โอ้ this one.
เก่ง
ได้ one two three
เหมือนไหม
เหมือนปะ
เหมือนมากแล้วรูปนี้ใครถ่ายให้ฮะ
เสียงเป็นไรอ่ะ พอทำ
รูปนี้ใครถ่ายให้
ตอนที่ถ่าย TVC ใช่ที่เป็นคอกน้องออม
ไปเที่ยวอะไรสักอย่าง
มันจะมี อันที่เป็นหลิงเป็นตัวยักษ์แล้วก็น้องออมเป็นตัวจิ๋วจำได้ไหมคะอันนี้ก็คือถ่ายอย่างนี้ข้างในก็จะเป็นกรีนอันนี้น่าจะเป็นตอนที่แบบคอกคอกอยู่นั่งแบบคอกคอกแล้วพอเขาเรียกก็แบบได้รูปนี้มาพอดี ใช่
มันเป็นจังหวะที่พี่หลิงโดนเรียกให้เข้าซีน
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นเหมือนแบบว่าพี่หลิงฮะ
ใช่กำลังแบบเคาะเคาะอยู่เคาะเคาะอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูสดๆได้ไหมสมมติว่าทุกคนตรงนี้เป็นพี่แพนด้าที่ถือกล้องอยู่โอเคไหมฮะโอเคนะพี่หลิงกำลังเพลินๆอยู่เพลินๆอยู่
เคาะเคาะ
ทุกคนเรียกพี่หลิง1 2 3
เคยเห็นคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ว่าเราจะทำแบบจามหรือว่ากินข้าวในมุมมองของคนอื่นก็จะแบบดูไม่ดีใช่ไหมพอรูปออกมามันดูดีมันจะมีคอนเทนต์หนึ่งอะ
อ๋อที่แบบแล้วแบบหันมาแต่ว่าแบบ
ชิวขึ้นมาปกติคนอื่นจะแบบอย่างเงี้ย แล้วพอคนที่ถ่ายแบบว่า
มาดูรูป
ดูดี
สวย เป็นการเผลอที่สวยมาก
เป็นการเผลอนี่ไง
เธอมาจริง
โดยที่ผู้แพ้ ห้ามหัวเราะพี่หลิงพร้อมนะพี่หลิงพร้อมนะ10 วินาที เริ่มครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคตอนนี้บางคนน่ะ เขาใส่ถุงลงไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับบางคนยังไม่ได้ใส่นะฮะงั้นเดี๋ยวให้พี่หลิงกับน้องออมลองมาช่วยกันทำถุงหอมสมุนไพร
ค่ะ
สักหน่อยดีไหมฮะดีไหม
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณครูโนนี่มีอะไรแนะนำพี่หลิงน้องออมเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะก็วันนี้ก็มีสมุนไพรมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีตัวดอกไม้แห้งด้วยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้ำมันหอมระเหยเราจะมีทั้งหมด4กลิ่นนะคะ
ค่ะพี่หลิงน้องออมนั่งได้นะครับ
อยากให้ลองดมทีละตัวหรือว่าแบบชอบกลิ่นประมาณไหนสดชื่นหรือว่าวูดดี้หรือว่าเป็นแบบกลิ่นแบบว่า ตะไคร้หอมอะไรเงี้ยก็สามารถแนะนำได้ค่ะ
ชอบ นี่ชอบแบบ
Woody
Woody ใช่ไหมคะ ถ้า woody เราจะแนะนำเป็นตัวสมุนระแวงค่ะใช่อันนี้มันจะเป็นเปลือกไม้ด้านนอกค่ะ จะค่อนข้างหอมเลย แล้วก็
พอเป็นดอกไม้แห้งมันก็จะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนกลิ่นใช่ค่ะ กลิ่นมันจะค่อนข้างนิ่งกว่าตัว มันจะไม่ได้แรงเท่าตัวดอกไม้สดค่ะ
เป็นแบบกลิ่นเหมือนแบบว่าในห้องน้ำบ้าง ร้านนวดบ้าง ลูกประคบบ้าง
ค่ะ
นะฮะ
แต่เจเจห้ามดมดอกไม้นะคะเจเจดมได้แค่ผลไม้นะคะ
ครับผม ตอนนี้ดมอะไรก็ไม่มี
อ้าว ไม่เป็นไรฉันพร้อมติดละ
คุณครูแนะนำเพิ่มเติมฮะ
ตามเส้นละกัน
กิจกรรมในทริป relationship นะคะกับแฟนคลับเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทำถุงหอม แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ในกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักเป็นกิจกรรมแบบน่ารักน่ารัก
ก็รู้สึกว่าภายในงานอบอุ่นอบอุ่นมากๆค่ะแล้วก็เป็นอีกวันที่มีความสุข หลิงชอบอ่านจดหมายอ่ะรู้สึกว่าเขาเขียนได้เหมือนเขาเตรียมมาแล้วแล้วเขาก็เขียนได้ดีมากใช่
มีคนจะร้องไห้ด้วยตอนเขียนจดหมาย
จริงๆชอบกิจกรรมแหละแต่ว่ากิจกรรมแบบที่อ่านจดหมายอะไรเงี้ยเอาจะ sensitive นิดนึงก็เลยเลือกเป็นถุงหอมใช่
ถ้าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยนิยามคำว่า relationship ของกันและกัน จะนิยามว่าอะไรคะ
เป็น partner ที่รู้ใจเรามากๆ แล้วก็เหมือนมองตาก็รู้ใจว่าแบบ what's happening อะไรอย่างเงี้ยค่ะคอย support เราเสมอ คอยดูแลเราเสมอ เพราะว่าด้วยความที่เวลาทำงานก็จะอยู่ด้วยกันสองคนเนาะไม่ได้มีแบบแม่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเขาที่ดูแลเรา
ของหลิงก็นิยามมันว่าเป็น best partner ละกันเป็นคนที่แบบหมายถึงว่าเป็นใช้คำว่าคำนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็ยังนิยามมันด้วยคำว่า best buddy ค่ะ
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ สามารถเที่ยวทั่วไทยได้เลยด้วย Grab ปลอด
ไม่ใช่แค่ในงานนะคะ แต่ในโลกออนไลน์ก็คึกคักสุดๆเลยค่ะ #Grabtat x หลิงออมพุ่งเทรนด์ทวิตอย่างรวดเร็ว แฟนคลับก็ช่วยกันกด repost กดแชร์โมเมนต์คู่รักคู่หวานคู่นี้ เป็นคลิปน่ารักน่ารักจากงาน โพสต์จากแฟนคลับก็เขียนว่า Grabtat นี่รู้ใจแฟนคลับจริงๆ ที่เลือกพี่หลิงและน้องออมมาเป็นคู่พรีเซนเตอร์ เรียกได้ว่ากระแสแรงทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยค่ะ สรุปเลยนะคะ งานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ประสบความสำเร็จของหลิงออมที่น่าภูมิใจมากที่สุด คู่นี้ไม่เพียงแต่จะเป็นนักแสดงที่มากฝีมือ แต่ยังกลายเป็นคู่พรีเซนเตอร์ขวัญใจมหาชนไปแล้วค่ะคุณนารักนะคะหลิงออม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์หวานๆของหลิงออม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ